สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตั๊บไก่ทองนะตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตั๊บไก่ทองนะตอนนี้นะคะ มื้อนี้พี่น้องจะปิดฤดูกาลปิดวงของ 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่ฤดูกาลต่อๆ ไปนะคะ ใจหายบ่พี่น้อง ของข่อยได้บ่เอ้ย ปิดร้านแล้วบ่ สั่ง วันนี้เป็นฤดูกาลแล้วนะคะ วันนี้เป็นฤดูกาล เอาไฟคือจังสั่น
จะบ้องยางย้อนเสียงนี่
เอาบ่ ใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ดารา ดารา ดาราสาว
ได้ร่วมเฟรมกับดาราเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ดาราสาวใบเฟิร์นกำลังฮอตฮิตพี่น้อง กำลังเป็นกระแสนะตอนนี้
ค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อ ปีหน้าก็มาคือเก่านั่นล่ะ
ปีหน้ามาคือเก่า
มาคือเก่า แต่ว่าก็จะสิได้มาแบบไหนบูก็สิเป็นแบบว่า
อาจจะเป็นฟีลใด อาจจะเป็นตลกก็ได้
อุ๊บไปก่อน
รู้สึกยังไงจะปิดฤดูกาลแล้ว
แม่
รู้สึกยังไง อะไรนะ รู้สึกยังไงจะปิดฤดูกาลแล้ว
ก็ดี
จะได้พักผ่อนบ่
ดีแล้วที่บ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย
ดีแล้วที่มีงานทำดี
แม่น ดีก็มีงานทำตอนเนี้ย คือตอนนี้มันหางานยากแฮงที่สุดแล้ว หมอลำนี่สบายที่สุดแล้ว
แม่นบ่
แม่น มีงานทุกวัน วันไหนยกเลิกก็ไม่ได้ตังค์นี่แหละๆ
สุด
สุด
<laughs> ขึ้นฉากก่อน จะปิดวงแล้วนะเจ้า
แล้วอยู่น้ำเพิ่นนั่นนี่
ฝันดีนะครับ
ฝันดียังไงวะแม่ ปิดวงแหม
ปิดวงแล้วนะ
รู้สึกยังไง รู้สึกยังไง
หนูยังไม่อยากปิดเลยอะ
อ๋อเหรอ เสียดายมากเลยอ่ะ
เสียดายมากเลย
<laughs> ไปขึ้นฉากก่อน เราจะไปถามพระเอกกันพี่น้องค่ะว่าเพิ่นรู้สึกจังไงจะปิดฤดูกาลแล้วนะคะพี่น้อง อ๋อ จะปิดตำนานผาเลียงผาหลวงแล้วนะคะ ย้อนแสง
เอายาทายากิน
อย่าล่ำให้เว้าหน่อย จะคิดถึงตุ๊บตั๊บไหมเนี่ย
เอา เจ้าสิตายละติ
<laughs> บ่ได้ตาย จะปิดวง ให้ก่อนก่อน
เอาบ่ปิดวงก็สิบ่ไปนำหมู่ติ
ไปนำหยัง
นี่มีหยังกันเลย
บ่รู้
โอ้ จะไปใส่เงิน
อ๋อ จะไปเอนกายลงนอนก่อนหมอนเคียงร่าง อ๋อ ฝากติดตามช่องตุ๊บตั๊บด้วยนะพี่น้อง ปิดวงจะมีหยังให้ดู รอติดตาม
อย่าว่าไปหาอยู่ตรงยุทธาบวชชีบวชหยังบ่กลับมาลำเด้
ไปอยู่ทงอยู่ แต่ว่าบ่บวชเด้ อยากได้โกนผม
บวชครับ บวช
ยังห่วงสวยอยู่
โกนครับ บวชนะครับ บวชได้มาแถวออกวัดสุหม่องครับ เนี่ยบ่อยากไปนำนะ
ไปนำแน่ จะปิดวงแล้ว เป็นไงบ้าง
เมื่อย
เมื่อยบ่ ก็จะได้พักแล้วแหละ
เสือเมื่อไหร่
พรุ่งนี้จะได้พักแล้ว คนหัวหอมเนาะ ตอนเป็นธรรมดานะ หัวมันหอม มัน
หัวหอมศรีสะเกษ
ฮะ ย่านฝนอยู่เด้อ แต่ว่ามีเดือนอยู่นะ
<laughs>
อยู่ใต้ฟ้า
เอ้ย
ข้อยเว้าเรื่องครอบครัว เรื่องลูก
อยู่ใต้ฟ้าจะไปกลัวอะไรกับผม
พระเอกกุ้งจะปิดวงแล้วรู้สึกยังไง
เขาเอ้ย เรื่องลูก
จะไปไหน คือว่าจะมีกิจการแบบ
ก็ขาย
น้ำพริกกากหมู
พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
หมอจิ๋ว หมอจิ๋ว ซุมื้อนี้สอนให้ลูกเฮ็ดยาเป็นแล้ว ปรุงยา
ไม่ใช่คิดฮอดหมู่ ถ้าว่าปิดวงแหม เหงาๆ เนาะ
เนาะ
20 มื้อแล้วได้พัก อ่ะ พี่น้องไปออกฉากก่อน เฮ้